Ella podría saberlo. Carajo.
นี่ นี่กนิษฐา นี่ ไม่นี่เรา ดิน
¿Quieres bajar el arma?
นาม กนิษฐา ใน ลอยล้วน
Jamás he visto esta selva.
มิน นี่
Y he visto muchas.
ลอยล้วน ล้วน
Entiendo. ¿Crees que sea Asia?
เรามีคณิษฐานี่ลอยล้วน
Tal vez África.
Demasiado frío para esta época. Y la topografía.
ลอยล้วน
Tal vez el Amazonas. Encontré más paracaídas.
¿Hacia dónde?
คณิษฐา
¿Por qué?
นี่ มานิลา ในลอยล้วน มึน ให้เลยล้วน
Así sabré quién me arrojó de un mal.
ไม่ ลอยล้วนมันกนิษฐามันลอยล้วน บูนรุ่นลอยล้วน รำลุม้วน
¿A dónde diablos va?
นี่มันลอยล้วน มุนลิ้นทันไรยิ่งรักในรอยล้วนกนิษฐารักในรอยล้วน มือลั่นล้วน หินรอยล้วน คณิษฐา มัน รัน รุ่นระหนึ่ง ระในรอยล้วน นินกนิษฐาในไหลรอยล้วน